สวัสดีครับผม ชื่อ Anurak Srisukklang ชื่อเล่นปาย ผมจะนำเสนอเรื่องการเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้นะครับ 1. การออกกำลังกายและพลังงานมหาศาล ไซบีเรียนฮัสกี้เป็นสุนัขที่ถูกเพาะพันธุ์มาเพื่อลากเลื่อน จึงมีพลังงานสูงมาก พวกเขาต้องการการออกกำลังกายที่หนักหน่วง 2. การจัดการขนและการผลัดขน พวกเขามีขนสองชั้นที่หนาแน่น ซึ่งช่วยป้องกันทั้งความหนาวและความร้อนได้ ในสภาพอากาศประเทศไทย พวกเขาจะผลัดขนใหญ่ปีละ2 ครั้ง 3. การปรับตัวกับอากาศร้อน แม้ว่าขนสองชั้นจะช่วยปรับอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่ง แต่ฮัสกี้ก็ยังเสี่ยงต่อภาวะลมแดด ฮีทสโตรก ในสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย 4. ความต้องการทางสังคมและการฝึกฝน ไซบีเรียนฮัสกี้เป็นสุนัขที่ฉลาดแต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองและค่อนข้างดื้อ การฝึกวินัยอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ยังเด็ก 5. พฤติกรรมการหลบหนี โดยธรรมชาติของสุนัขทำงานพวกเขามีสัญชาตญาณการสำรวจที่สูงและอาจพยายามหลบหนีออกจากบ้านหรือบริเวณที่จำกัดได้ง่าย สรุปสุดท้ายได้ว่าการเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้เป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความพร้อมอย่างสูง ทั้งในเรื่องของทรัพยากรเวลาและความเข้าใจในธรรมชาติเฉพาะตัวของสายพันธุ์นี้ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ